ไม่เห็นแหมเพิ่นว่า
แต่มันเครื่อง
เออ
เออมันเพียงกันน่ะตอนแรกหัวว่าหัวหน้าหัวไงว่ะ อ๋อเมืองนก เมืองนก เนี่ย
เดี๋ยวเขา
ตีเขียว
ยังนี่
โอ้ยัง
มึงเกี่ยวของดิ
ทำอะไรครับ
เด้อ ไอ้มึงอ่ะ ลุงลุงลุง ไว้ตัวอย่างเนี้ย
ไปใช้สีมา
มองปลายไผ่ไหม
ไปเห็นสีมากันน่ะ
เนี่ยมึงปลายไผ่บ้านปลายไผ่
ก็เห็นสีกันน่ะ
นั่นแหม
สีไหม
ตามมือน่ะไม่ดูรถนี่เหรอ เขาอยาก
เขาว่านี่โคตร
หัวเขาอยากนั่นเด็กหน่อยไปสี่ตาไป
ดื้ออะไรนะ เสียระบบเบ้อ
เอาไปดึงไหมดึงไหม
เอาดึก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 
เอา
ดึงได้ไหมนะ
เออ เอาดึกดึกดึกมานะ
เอาเลยดึก
เอาเฟรมดึกมานะจ้ามานะ
เนี่ย
ระวังตีนแตกนะครับ
เฮียอาร์ตกะล่อนครับผม มันนะ